สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว พี เอส ไอ ทางช่องเปิดโลก พี เอส ไอ เก้าสิบ ครับ กองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันจัดโครงการพัฒนาชุดฝึกอบรมยานยนต์สมัยใหม่ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลเสมือนจริงโดยมีนายปกรณ์ กันวัลลี ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี ประธานเปิดโครงการพัฒนาชุดฝึกอบรมยานยนต์สมัยใหม่ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลเสมือนจริงเพื่อสร้างเสริมอาชีพให้แก่กลุ่มเยาวชนในวัยทำงานที่อยู่นอกระบบการศึกษาลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาและอาชีพในกลุ่มจังหวัดภาคกลางโดยมีรองศาสตราจารย์ดรเสถียรธัญศรีรัตน์อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันกล่าวรายงานความเป็นมาของโครงการพร้อมด้วยคุณณปภัส พินเทพประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยจังหวัดกาญจนบุรี คุณณัฐิศินีเต็งเที่ยงรองประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยจังหวัดกาญจนบุรีผู้ช่วยศาสตราจารย์จรายุทธประทีปวรการผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีดรกิรดาลำโครัตน์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีคณะกรรมการสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยจังหวัดกาญจนบุรีผู้บริหารสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันคณะวิทยากรและผู้อบรมเข้าร่วม ห้าสิบ คน
สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ดรเสถียรธัญศรีรัตน์ อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการ ฝึก อบรม การเรียนรู้การติดตั้งการประกอบการซ่อมยานยนต์สมัยใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเสมือนจริงนะครับ สถาบันร่วมกับ กองทุนวิจัยด้านพัฒนาเศรษฐกิจนะกระทรวงดิจิทัลนะครับ เพื่ออบรมเยาวชนหรือบุคคลทั่วไปนะฮะโดยเฉพาะ บุคคลที่ อยู่นอกระบบการศึกษา ให้เขามีอาชีพ มีงานทำ มีรายได้นะฮะเป็นโครงการเพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา และก็ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษานี่เป็นนโยบายของประเทศเลยนะฮะ สถาบัน ก็ได้ดำเนินการจัดฝึกอบรม มาหลายจังหวัดแล้วมาหลายที่แล้ว วันนี้มาฝึกที่ จังหวัดกาญจนบุรีโดยใช้สถานที่มหาลัยราชภัฏ กาญจนบุรีมีผู้เข้าอบรม จำนวน มากกว่า ห้าสิบ คน โดยเฉพาะ ประชาชนทั่วไปและเด็กที่ด้อยโอกาส และสิ่งที่สำคัญคือ ทหารที่จะปลดประจำการ ที่ฝึกอาชีพให้เขา ออกไปประกอบอาชีพได้ซึ่ง ทำไมใช้ ยานยนต์สมัยใหม่ หรือ ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาเป็นต้นแบบในการฝึกอบรมเห็นว่า เทรนด์ของประเทศเทรนด์ของการยานพาหนะต่อไปเนี่ย ยานยนต์สมัยใหม่จะมีบทบาทมากนะ ซึ่งทุกคนจะได้เรียนรู้ถึงพื้นฐาน พื้นฐานแล้วก็โดยใช้ วี อาร์ เป็นการประกอบในการเรียนรู้ ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานไปถึงขั้นประยุกต์ใช้จริง จากนั้นผู้เข้าอบรมสามารถประกอบ รถ อี วี อันนี้ใช้ตัวอย่างเป็น อี วี สามล้อไฟฟ้า ซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานและนำไป ประกอบอาชีพได้ในอนาคตของเขานะครับ ก็สถาบันก็จะจัดอบรมไปอีกเรื่อยๆ อีกอีกสองจังหวัด เช่นจังหวัด ปทุมธานีแล้วก็เพชรบุรีต่อไปนะฮะ ก็ขอขอบคุณครับ
ครับวันนี้ก็ได้มา พบเจอนะฮะ เรื่องของการฝึกอบรม เทคโนโลยีเสมือนจริงซึ่งต้องต้องเรียนตามตรงว่าผมเองก็เพิ่งจะทราบว่า มีการ อบรมการฝึกอบรมในเรื่องแบบนี้นะครับซึ่งก็มองว่าเป็นประโยชน์นะครับจากการ ใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นลักษณะเสมือนจริงนะครับเป็นเป็นเป็นโลกดิจิทัล นะครับซึ่งมันน่าจะเป็นเรื่องของการหนึ่งเลยเนี่ยประหยัดทรัพยากร เราไม่ต้องเอ่อฝึกจากของจริงแต่ลักษณะเป็นการจำลองนะฮะเป็นเป็นเหมือนเครื่อง simulator ตรงนี้จะช่วยพัฒนา ความรู้นะครับของของกลุ่มคนที่จะเข้ามาฝึกอบรมเนี่ยอย่างน้อยทำทำให้เรียนรู้ได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการประหยัดทรัพยากรประหยัดงบประมาณนะครับก็น่าจะเป็นทางลัดทางหนึ่งนะครับในการเรียนรู้ที่ดีครับ
ครับสวัสดีครับเอ่อผมนายศิระสวัสดิชีวินนะครับผู้จัดการศูนย์ให้บริการ เอส เอ็ม อี ครบวงจรจังหวัดกาญจนบุรีครับ เอ่อเป็น ส่วนหนึ่งของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมนะครับหรือสสวนะครับที่รู้จักกันนะครับ เอ่อหน้าที่หลักของสสวคือให้ความสนับสนุนให้ความรู้ผู้ประกอบการนะครับในการประกอบธุรกิจครับผม ปัจจุบันครับเอ่อสสวให้การสนับสนุน โครงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะครับซึ่ง เอกชนรายย่อยสามารถนะฮะมาดำเนินการทำธุรกิจร่วมกับทางราชการนะครับ โดยการลงบัญชีโดยการลงทะเบียนนะครับเข้าร่วมเป็นสมาชิกโครงการไทย เอส เอ็ม อี จี พี ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านเนื่องจากโครงการนี้นะเราอนุมัติขอโครงการมาเจาะไปที่กลุ่มเยาวชนตั้งแต่อายุ สิบห้าถึงสี่สิบ
ค่ะ
และอยู่ในนอกระบบการศึกษา
ค่ะ
ในแนวคิดของท่านเนี่ยคิดว่า น่าจะเปิดโอกาสอย่างไงบ้างกับเทคโนโลยีให้บุคคลทั่วไปหรือยังไงนะครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆอะชื่นชมนะคะในในเรื่องของการที่มีโครงการดีๆแบบนี้นะคะ
ครับ
ในส่วนของการที่ อ่า วัตถุประสงค์เนี่ย กลุ่มเป้าหมายเป็นน้องๆที่อายุ อ่า ประมาณไม่เกินประมาณ สิบแปด ปีอะนะคะแต่ว่า
ครับ
อ่า เงื่อนไขก็คือว่าอยู่นอกระบบการศึกษาทีนี้ขวัญมองว่าค่ะ
เรื่องศึกษา
ในภาคของอุตสาหกรรมอะค่ะ เรายังมีน้องๆอีกส่วนหนึ่งซึ่งอยู่ในระบบทางการศึกษา แล้วก็เป็นผู้ที่อีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ที่เขาสนใจประชาชนอื่นๆที่สนใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญมองว่าถ้าเกิดว่าเราจะเปิดโอกาสมีสอง
ครับ
part part หนึ่งเป็นเงื่อนไขตามที่ทางกระทรวงดีอีทำเนี่ยโอเคดีอยู่แล้ว แต่อีก part หนึ่งอยากให้โอกาสนะคะ
โอกาส
กับน้องๆที่มีพื้นฐานทางด้านการศึกษาอยู่แล้ว หรือประชาชนที่สนใจ เพราะฉะนั้นพวกนี้ถ้าได้รับความรู้กลับไปอะค่ะ โอกาสที่เขาจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่จะไปดำเนินธุรกิจน่ะน่าจะมี
ต่อยอดได้
ใช่ มันจะทำให้ภาคอุตสาหกรรมของเราเนี่ยพัฒนาต่อไปค่ะ
ครับ
แล้วก็สร้างความมั่นคงความยั่งยืนในโอกาสในอนาคตต่อไปด้วยได้ด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เที่ยวนี้ทางสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันก็คงได้ไปนำเสนอให้กับกองทุนดิจิทัลอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
เปิดโอกาสให้กับ อย่างที่ท่านบอกนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะยินดีมากๆเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับครับ
แล้วก็ถ้ามีอะไรค่ะ ฝากค่ะ สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนะคะ ซึ่งสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ก็มีในเรื่องของนโยบายที่จะขับดันในเรื่องของ New S-Curve อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อมโยง ความต่อเนื่อง แล้วก็การที่จะพัฒนา
ครับ
บูรณาการร่วมกันน่ะเป็นไปได้อยู่แล้วค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ยอดเยี่ยมมากครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ